ครับนะนะมาใหม่นะครับ Shimano metanium Shimano metanium ปี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น spool เอ็ม จี แอล นะครับ เวอร์ชั่น สาม นะครับ spool เอ็ม จี แอล นะครับ หมุนซ้ายนะครับ รอบแปดนะครับ มีแต่ตัวรอกอย่างที่ผมถือเลย ไม่มีกล่องนะครับ มีแต่ตัวรอกแบบนี้เลย เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ระบบต่างๆ น้ำมงน้ำมันผมหยอดเซ็ตให้หมดแล้วนะครับจระบีผมป้ายเติมให้หมดแล้วนะครับ เช็ดของเก่าออกเติมของใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับได้เอาไปล้างอะไรทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็เพราะว่าผมหมุนเช็คดูแล้วเนี่ยก็ไม่ถึงกับล้างนะครับ เฟืองรอบแปดมันยังเนียนอยู่นะครับ แขนเกียร์ก็ยังลื่นๆอยู่นะครับ ไม่มีสะดุดติดขัดอะไรนะครับ ยังดูดีอยู่เลยนะครับนะครับ แค่มันมีรอยจุดด้านบนอ่ะมาดูรอยนะครับ รอยก็เป็นรอยตามดเป็นรอยจุดๆเนี่ยนะฮะด้านบนเนี่ยครับ เห็นชัดไหมประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ นานาที่สายลุยสายปลาช่อนก็คิดว่า รับได้อยู่แล้วแหละนะฮะรับได้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวฟังราคาก็จะต้องรับได้นะเพราะเอาบอกราคาเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ขายอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ห้าพัน บาทนะครับเป็นไงกับสภาพรอยจุดๆด้านบนนิดหน่อยรับได้ไหม เออ นะครับอ่ะ ไม่มีนะราคาเมทาเนียมปียี่สิบห้าพันหายากนะ <laughs> หายากนะ เออแบนตัมก็ยังสี่ห้าพันนะนี่เมทาเนียมนะเออ เอ็ม จี แอล นะ ห้าพันนี่ถูกแล้วนะไม่ต้องไปเช็คไปสืบที่ไหนแล้วผมเช็คมาหมดแล้วก่อนจะขายนะตัวนี้ถูกขายถูกขายให้ถูกนะเอาใจคนติดตามเพจนะครับเวลาเห็นผมลงคลิปปุ๊บได้เข้ามาดูปั๊บเฮ้ยเพจน้าเอกของถูกว่ะรีบดูอะไรแบบนั้นนะอารมณ์นั้นเลยนะจะเอาให้อารมณ์นั้นเลยต่อไปนี้ใครไม่ติดตามก็พลาดเลยนะผมจะอารมณ์นั้นเลยนะแบบลงคลิป ของถูกอ่ะแบบต้องรีบมาดูอ่ะช้าก็อดอ่ะประมาณนั้นอ่ะนะ ไม่เชื่อลองดูนะอ่ะเนี่ย ตัวนี้เป็นประเดิมตัวแรกเลยนะครับสำหรับ รอกตีเหยื่อปลอมนะครับเป็น เป็นรอกตีพวกปลาช่อนนะครับตีพวกกบยางอะไรพวกนี้มาคุยเรื่องรอกก่อน ตีปลาช่อนนะครับรอบแปดงานผิวน้ำนะครับ สายที่จะไปเล่นที่ตรงๆงานกับรอกตัวนี้นะผมจะบอกนะกบยางนะครับ งานผิวน้ำอะไรพวกนี้ ได้เลยนะครับแล้วก็ เอ่อเหยื่อเบาก็ สัก สี่ห้ากรัมน่าจะตีไหวนะนะสี่ห้ากรัมนะก็ก็ลดเวทคันแล้วก็ลดลดสายลงมาเหลือสัก ศูนย์จุดแปด อะไรพวกนี้หนึ่ง พี หนึ่ง พี ศูนย์จุดแปด อะไรพวกนี้นะก็ตีเหยื่อ ก็จะตีเหยื่อสัก สี่กรัมสาม สี่กรัมห้ากรัมเนี่ยตีส่งออกได้ระยะอยู่นะยี่สิบกว่าเมตรได้น่าจะได้นะอยู่ที่คันด้วยเอาเวทอ่อนๆหน่อยนะครับ อ่ะ นี่สำหรับ สำหรับงานที่มันจะตรงกับรอกตัวนี้ครับเมทาเนียมนี่จริงๆแล้วมันก็งานหนักได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นพวกพวกปลาใหญ่นะครับชอบเล่นปลาเล็กนะครับก็เลยจะจะแนะนำไปทางนี้จะดีกว่านะครับผมไม่ชอบเล่นปลาใหญ่นั่นเองนะฮะ ความความส่วนตัวผมด้วยนะฮะ อ่ะความลื่นความอะไรเนี่ยปกตินะผมเช็คให้หมดแล้วนะครับลูกโป่งลูกปืนผม เอ่อหยอดน้ำมันอะไรให้ใหม่แล้วน้ำมันที่หยอดเป็นของ iOS ด้วยนะครับน้ำมัน spool ลูกน้ำมันหยอดลูกปืน spool นะเป็น iOS นะครับจระบีที่ป้ายเป็นตัวหนอนเนี่ยจระบีเก่าผมเช็ดออกนะครับเพราะว่ามันรู้สึกแห้งๆนะครับ ใส่เป็นจระบีชิมาโน่ให้นะครับซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องล้างนะครับเนี่ย เช็คดูแล้วนะไม่ต้องล้างใช้งานได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ห้าพัน บาทไม่แพงนะไม่แพงนะราคานี้บอกเลย ตัดสินใจช้าก็น่าจะอดอะนะครับมีตัวเดียวด้วย เปิดมามันจะยากหน่อยมีโอลิงนะมันยังแน่นอยู่นะครับนี่ลูกปืนนะครับลูกปืนเดิมนะครับ เม็ดลามีสี่ตำแหน่งเก้าสิบองศานะไขว้กันไปอย่างนี้ ลูกปืนเดิมนะครับนี่ เดิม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 ๆก็มีรอยใช้งานตรงเนี้ยนะ แต่ก็ไม่มีปัญหา มีรอยใช้งานแต่ไม่มีปัญหากับการใช้งานเออจะพูดอย่างนี้แหละนะครับ ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับ ความลื่นนะครับ ลื่นปกตินะครับ เนี่ยตีกบยางออกสบายแน่นอนนะครับแขนเดิมหนอบเดิมหนอบเป็นลูกปืนนะครับ หนอบไม่เหนียวนะครับหนอบเดิมฝาหนอบยังอยู่ครบสวยๆใสๆโครเมียมเงาๆนะครับ นี่ ดูร่องรอยอีกครั้งราคา ห้าพัน บาทนะครับ ให้ดูช้าๆแล้วกัน อาจจะต้นคลิปอาจจะหมุนรอกเร็วไปหน่อย แป๊บนึงนะ สว่างแล้ว อ่ะเท่านี้แล้วกันอยากดูอะไรเพิ่มก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ได้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ น้ำหนักเบานะตัวนี้น้ำหนักเบานะไม่หนักนะตัวเล็กด้วยนะแบบโคตรเหมาะงานปลาช่อนอ่ะประกบคันสัก แปด สิบหก แปดสิบเจ็ดนะฮะดีเลยนะครับประกบคันสักเวทแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดนะครับงานปลาช่อนนะครับเหมาะน้ำหนักเบาถือตีทั้งวันไม่เมื่อยโอเค ห้าพัน บาทสนใจพิมพ์ปิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเห็นคลิปนี้ในในใน YouTube ก็เข้าเพจนะเห็นใน YouTube ก็เข้าเพจเหมือนเดิมนะครับ